ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จับเพราะอะไร อะ มันมีขบวนการไง จุกกูรู้เงียบกริบนะครับพี่เอกใครได้ไปเที่ยว เงินคืนทิปด้วยพี่อะไรพี่เอกใครได้ไปเที่ยว ใครไม่ไปเที่ยวขอเงินคืนทิปด้วยพี่ฮะ สมมุตินะ ผมถามนะ สมมุตินะครับผมซื้อ นะครับ ผมซื้อโปรเนี้ยเพื่อจะไปท่องเที่ยว ผมซื้อโปรนี้นะเพื่อจะไปท่องเที่ยวผมซื้อมาแล้ว แล้วเผอิญผมมีอุบัติเหตุ ผมไม่สามารถไปได้ ผมได้เงินคืนด้วยเหรอ คืนทิป ฮะ ได้คืนด้วยเหรอ ได้เงินคืนด่ะคืนส่วนทิป ก็คือทิปที่ คือเขาให้เราไปถูกต้องไหมแต่เราอะติดธุระเองแล้วเราไม่ได้ไปเองเราได้เงิน ที่เราไม่ได้ไปทริปนั้นถูกต้องไหมใช่ไหมคือเราได้เงินเอาง่ายๆได้เงินชดเชยที่เราไม่ได้ไปทริปนั้น เอ้า มีงี้ด้วยเว้ย เอ้ยอีตอนนั้นที่กูทำทำไมมันไม่มีอย่างนี้มั้งวะ อุตส่าห์ทำทิปผ่านหมดเลยนะ อีตอนที่ทำอ่ะทำทุกอย่างเลยผ่านเลยโอ้โหไอ้นี่เลยทุกอย่างผ่านแล้วถึงเวลาติดธุระไปไม่ได้ อดครับเพราะถือว่าคุณไม่ไปเอง ไม่ได้อะไรเลย แต่อันนี้ได้เงินคืน เอ้ย เพิ่งรู้เนี่ย นี่แหละครับคือสิ่งที่พวกเราต้องออกมาพูดออกมาบอกว่าไอ้พวกทนายหิวแสงไอ้พวกสื่อไอ้พวกนักวิชาการนักวิชาเกินไอ้พวกสื่อทั้งหลายมันไม่รู้จริงแล้วมันมั่ว ถามว่าข้อมูลเหล่านี้ทำไมมันไม่ออกมาพูดมันไม่ออกมาบอกมันไม่หาข้อมูลที่เป็นความจริงแบบนี้ออกมาพูดถ้ามันเอาข้อมูลความจริงออกมาแบบนี้มาพูดคนก็จะไม่เข้าใจผิดว่าบริษัทดิไอคอนไม่ดีบริษัทดิไอคอนโกงบริษัทดิไอคอนฉ้อโกงถูกต้องไหม โอ้โห คืนทิปได้ถ้าไม่ได้ไปให้ญาติพี่น้องลูกหลานได้ค่ะ ใช่ค่ะ นะ แม่ทีมนี่มาแฉเล่าไม่หมดนั่นแหละก็ต้องสวนมันครับ ผมเลยโมโหไงนี่แหละครับผมถึงได้บอกไงว่าผมไม่ใช่คนของดิไอคอนผมไม่ใช่สมาชิกผมไม่มีอะไรแต่ผมรู้หลักการรู้วิธีการรู้ธุรกิจอะไรผมก็เลยออกมาพูด แต่พอแล้วผมพูดเฮ้ยมันก็มีเรื่องนั้นออกมาเรื่องนี้ออกมามันทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ย มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่มันไม่ได้โดนเปิดเผยออกมามีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่มีการพูดออกมาอย่างกับเรื่องทริปเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้ เพราะทีแรกผมเข้าใจว่าทริปท่องเที่ยว คือคุณจะต้องเปิด dealer และคุณอาจจะต้องไปแนะนำกี่ dealer หรือคุณต้องไปแนะนำอะไรถูกป่ะหรือต้องทำยอดประมาณ 2-3 เดือนเพื่อ qualify เพื่อจะไปทริปท่องเที่ยว แต่สุดท้ายบอกไม่ใช่เลยแค่ซื้อสินค้าคือกูไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลยไม่ต้องไปใส่ใจใครเลยไม่อยากขายก็ไม่ต้องขายแต่กูอยากไปเที่ยวเพราะอะไรครับเพราะเอาหลักง่ายๆถ้าคุณจะไปเที่ยว ยุโรป 200,000 พอเลยครับ คุณไปเที่ยวยุโรปคนเดียว 200,000 พอเลยครับถามหน่อยนะครับ ไปดูดิครับค่าตั๋วที่จะไปยุโรป ถูกต้องไหมแต่อันเนี้ย เอาเงินไปซื้อของได้สินค้ามา ครับได้สินค้ามาแล้วได้ไปเที่ยว บอกเลยครับ ซื้อของมา ไม่ต้องเอาของไปขายแล้วครับเอาของไปแจก เพราะอะไรครับอยากไปเที่ยวอย่างเดียวเพราะมันถูกกว่า ไปท่องเที่ยวกับบริษัททัวร์ ถูกป่ะไปกับบริษัทถูกกว่าแล้วได้ของเอาของไปทำบุญเอาไปบริจาคอุ้ยได้หน้า ใหญ่เลย นะถูกป่ะโอ้ยซื้อของดิไอคอนออกมาเอาไปบริจาคกูได้หน้าไหม ได้หน้าไหมโอ้ได้หน้าหน้าใหญ่เลยได้ใหญ่ หน้าใหญ่เลยนะเห็นป่ะซื้อของป่ะเอากาแฟไปแจกคนนู้นคนนี้โอ้ยไปทำคอนเทนต์เอาของไปแจกให้คนยากคนจนเอาไปของไปแจกนะถ้าเป็นผมนะถ้าผมรู้นะ แน่นอนเลยครับผมจะซื้อเลยทุกทริปที่เป็นการท่องเที่ยวแล้วผมก็จะเอาของเนี่ยไปแจกและทำคอนเทนต์แจกคนยากคนจน เห็นป่ะคนยากคนจนจะได้กินกาแฟดีๆอย่างงี้ไม่มีทำโอ้โหแจก ได้อะไรครับได้คอนเทนต์ได้หน้า และคนเห็นว่าเราเป็นคนใจบุญแต่เปล่าหรอกกูจะซื้อเพื่อไปเที่ยวยุโรปกู ก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไง ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วบริษัทจะฉ้อโกงยังไง นะครับ ได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งสินค้า สินค้ากินเองในครอบครัวก็ได้ค่ะเพราะสุขภาพจะดีขึ้นมากอย่างพูดสิ่งนี้ดีๆนะครับกับคนอื่นได้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะความคือเข้าใจแบบว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันก็ไม่มีแรงจูงใจอะไรที่จะต้องมาเปิด 250,000 แล้วคำถามคือสมมติผมเนี่ยสมมตินะครับคุณมาแนะนำผมเปิด 250,000 คุณได้รับค่าคอมมิชชั่น 20,000 จริงหรือเปล่าผมถามหน่อย สมมตินะ คุณมาแนะนำให้ผมเปิดเป็น dealer 250,000 แล้วคุณได้แนะนำ 20,000 จริงหรือเปล่า ไม่ค่ะ ไม่ครับ แล้วทำไมในรายการโหนกระแส มันบอกว่าได้ 20,000 ล่ะ แสดงว่ามันโกหกตอแหลที่แบบนั้นอะ คือส่วนต่างสินค้าน่ะเข้าใจ แต่นะครับพิธีกรรายการโหนกระแสมันเอาคนหนึ่งมาบอกมันถามไอ้คนนั้นว่าสมมติมันก็ถามแบบผมเนี่ยสมมตินะครับ ผมเนี่ย คุณเนี่ยมาแนะนำให้ผมไอพิธีกรมันบอกนะคุณมาแนะนำให้ผมนะแล้วผมเปิด dealer 250,000 คุณได้เท่าไหร่ไอคนที่มาบอกว่าได้ 20,000 เป็นโปรโมชั่นในแต่ละเดือนขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละเดือน ไม่ใช่ละ ก็นั่นแหละครับนี่ไงครับผมถึงได้บอกไง ตอนนี้บอสไม่เอาตัวแทน เป็นโปรของบริษัทคนที่มาไม่เข้าใจค่ะโปรโมชั่นบางเดือน โปรโมชั่นแต่ละเดือนไม่เท่ากัน โปรโมชั่นบางเดือนก็นั่นแหละครับแต่มันไม่บอกว่าเป็นโปรโมชั่นบางเดือนไง เพราะคำพูดแบบเนี้ยมันถึงทำให้คนเข้าใจผิดไง แล้วคนที่ไม่รู้ไง วันเกิดบอสพอจัดโปรโมชั่นไม่ได้เลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะเพราะเราเปิดไปเที่ยวจะมีส่วนต่างเพียงเล็กน้อย ก็ได้ตามส่วนราคาสินค้า10 ลังนะเป็นโปรของแต่ละเดือนค่ะเป็นโปรของแต่ละเดือนนะโอเคนะเข้าใจถ้าเป็นโปรของแต่ละเดือนเนี่ยเข้าใจ นะครับแสดงว่ามันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปจูงใจหรือไปหลอกหรือว่าไปอะไรให้คนมาเปิด 250,000 ถ้าแบบนี้นะ แบบนี้ก็แสดงว่าไม่มีแรงจูงใจอะไรเลยที่จะให้ไปเปิด แสดงว่าไอ้คนที่เป็นเสียหายทั้งหมดเนี่ย คือซื้อสินค้าไปแล้วขายไม่ได้ ซื้อสินค้าไปแล้วขายไม่ได้แล้วบอกว่าตัวเองเสียหายนะ โอ้โห บริษัทดิไอคอนไม่เคยหลอกค่ะ นะครับ นอกจากอยากไปเที่ยวก็เลยเปิดค่ะ นี่แหละครับ เป็นข้อมูลที่ดีครับนะเป็นข้อมูลที่ดีครับ อะไรถูกป่ะผมไม่รู้ ผมถามพวกคุณ นะครับคือเป็นสมาชิกดิไอคอนหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณตอบ มันเท่ากับวันนี้เรากำลังจะบอกให้สังคมรู้ว่า ดิไอคอน ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิด ดิไอคอนยังมีอีกมุมหนึ่งที่เขาไม่รู้